สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาทำ how to แต่งหน้าไปเล่นสงกรานต์ยังไงให้ติดทนนานนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะไม่ใช้กันแดดนะคะ เพราะว่ายังไงกันแดดมันก็ทำให้หน้าเราหลุดอยู่ดีไง เราต้องไปโดนน้ำนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำแร่นะคะ ฉีดไปที่ใบหน้าแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับนะคะ รองพื้นเราก็จะใช้ Estee Lauder Double Wear ผสมกับ Sulwhasoo First Care นะคะ สองตัวนี้จะทำให้หน้าชุ่มชื่นนะคะ ก็นวดนวดบริเวณมือแล้วก็กดไปที่ใบหน้าบางๆนะคะ ค่อยๆกดทีละนิดแล้วก็ถ้าเราอยากเติมส่วนไหนแล้วก็ค่อยๆเติม ไปบางๆทีละนิดทีละนิดมันจะง่ายกว่าอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้หน้าไม่เป็นปื้นๆด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไฮไลท์ด้วย Benefit High Beam นะคะ ก็ทาบริเวณ ที่กระทบแสงของใบหน้านะคะ มันจะทำให้หน้าเราเวลาโดนน้ำมันจะดูวาวๆดูธรรมชาตินะคะ ก็ใช้บริเวณสันจมูก แถวกระจับปากข้างบนที่กระทบแสงนะคะ ก็ค่อยๆกดบางๆ ค่อยๆเติมต่อไปเป็นการเขียนคิ้วนะคะ เราจะใช้ แว็กที่เป็นเจลเขียนก่อนนะคะ อันนี้ใช้ของ Benefit a g o Go นะคะ เราจะใช้แว็กเพราะว่า มันจะทำให้ติดทนนานนะคะ พอเราใช้แว็กไปแล้วรอบหนึ่งปุ๊บเราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นฝุ่นเขียนทับลงไปอีกทีนะคะ อาจจะเริ่มจากหางคิ้วก่อนนะคะ ค่อยๆไล่ลงไปถึงบริเวณหัวคิ้ว ก็เขียนไปตามรูปคิ้วของเราเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นฝุ่นมันจะทำให้ติดทนนานนะคะ ต่อไปเราจะ ทาแก้มกันนะคะ เป็นของมาจอริก้ามาจอก้านะคะ จะเป็นคล้ายๆน้ำยาอุทัยทิพย์ แต่เวลาเกลี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ ต้องแบบเกลี่ยไวๆเลยเดี๋ยวมันจะแห้งแล้วมันจะเป็นปื้นๆมันจะแก้ยากอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปจะทาลิปสติกกันนะคะ เป็นของ Revlon นะคะ สี Sweet Heart Valentine นะคะ ลิปสติกอันนี้เป็นอะไรที่ทนมากเลยนะคะ โดนอะไรแล้วแบบไม่เคยหลุดอยู่ได้ทั้งวันเลย ต่อไปเราจะมากรีดตากันนะคะ เป็นอายไลเนอร์ของ Lifeford เป็นอายไลเนอร์แบบ ที่ดีมากๆเลยแบบ อยู่ทนทั้งวันแล้วก็เขียนง่ายราคาถูกด้วยค่ะ เราจะเริ่มจาก หางตาก่อนนะคะ เหมือนเขียนเป็นบล็อกๆให้มัน เหมือนเขียนโค้งแล้วเราค่อยเหมือนระบายสีให้มันแบบ เท่าๆกันนะคะ ลุคนี้เราจะไม่กรีดเราจะไม่ทำเราจะไม่เขียนอายแชโดว์นะคะ เพราะว่า ยังไงมันก็หลุดนะคะ ถ้าโดนน้ำอายแชโดว์ยี่ห้อดีแค่ไหนมันก็หลุดอยู่ดี เราจะไปเน้นเขียนตาให้คมๆดีกว่า ก็อาจจะวิงออกไปเยอะๆเลยนะคะ เขียนหนาๆไปเลยก็ได้ อย่าลืมเขียนขอบตาล่างด้วยนะคะ เหมือนเชื่อมลงไปที่ขอบตาล่างมันจะทำให้ตาเราดูคมนิดนึงนะคะ ต่อไปก็จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะทาแป้งกันนะคะ เราจะใช้ Maybelline Clear Smooth BB Silk นะคะ ลุคนี้อย่าแนะนำไม่ให้ใช้แป้งฝุ่นจะแนะนำให้เป็นแป้งอัดแข็งนะคะ เพราะว่ามันจะไปแบบทับสิ่งที่เราทำทั้งหมดให้มันดูแบบติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปเราจะมาดูกันนะคะว่าถ้าเราโดนน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นการแบบใช้ฝักบัวนะคะ ฉีดไปที่ใบหน้าประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็จะสังเกตว่าช่วงตามันจะไม่แพนด้าแบบสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันก็ยังโอเคอยู่นะคะ มันก็ไม่มีอะไรที่มันหลุดแล้วมันดูน่าเกลียดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะสำลักน้ำนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็โดนน้ำไปประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็พบว่าเครื่องสำอางก็ยังไม่หลุดไปไหนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me.